ไม่ต้องสนใจมาก
<laughs> มาโดดเด่นมาก
ครับ
บทบาทแหลมคมมาก
ครับ
อยู่ๆไม่กี่วันเนี่ยปุ๊บขนคนกลับประเทศเลย
ครับ
คุณไพศาลมองว่าเขา ทำไมเขาถึงให้ความใส่ใจมากขนาด
คือเอาต้องเข้าใจเบื้องต้นก่อนนะครับว่าเรื่องราวของคอลเซ็นเตอร์เนี่ยหรือไอ้พวกที่หลอกต้มมนุษย์นี่นะครับ มันไม่ได้ปัญหาเฉพาะของไทย
ครับ
ไม่ใช่ปัญหาของพม่าหรือของเขมรหรือของลาวโดยเฉพาะ
สิ่งที่หลายๆคน ที่พูดถึงเรื่องของ ขบวนการแก๊ง18มงกุฎ หลายๆคน มัวแต่วิพากษ์วิจารณ์แล้วก็พุ่งประเด็นไปที่ ความยิ่งใหญ่ของ ท่านหลิวจงอี้ ที่เป็นผู้มาบอกให้ทำอย่างงุ้นอย่างนี้ตามนามของท่าน ขบวนการแก๊ง18มงกุฎ ในยุคสมัยของ กองทัพพระรามในอดีตนั้น เขาก็มาเพื่อทำการจองถนน สิ่งที่คนไทยลืม นึกถึงไปก็คือ เงินน่ะ ที่แก๊ง18มงกุฎทั้งหลายเขาโกงไปนะ ตอนนี้ ไปอยู่ทางไหนแล้ว อันนี้ทางจีนอย่าว่ากันเด้อ เพราะเรื่อง18มงกุฎ บางทีก็ใช้ เป็นกุศโลบายทางการทหารได้ ในการรุก ทำสงครามทางเศรษฐกิจ ซึ่งเคยเกิดขึ้นมีมาแล้ว เมื่อทำการกวาดล้างก็เหมือนดังเป็นการมาเก็บเกี่ยว ต้นข้าวที่งอก จนสุกงอมแล้ว ก็ได้เช่นกัน ซึ่งหลังจากนั้นผู้ที่ถูกนำตัวไป อยู่ในสถานภาพใด อันนี้ ไม่ได้สร้างความร้าวฉานให้กับ จีนและไทยนะ แต่ว่าให้ทราบปรากฏการณ์อย่างหนึ่งก่อนที่กำลังเกิดขึ้นคือ ระบบเงินตราของโลกกำลังจะเปลี่ยนไป สิ่งที่ใช้กันอยู่เนี่ย ระบบเก่าเนี่ยกำลังจะถูกล้มเลิกไปหมดแล้ว จริงๆประเทศจีนมีคุณประโยชน์ต่อไทยมาก ที่ทำให้เงินไทยมีค่าด้วยการขายของถูก